โอแม่ปาริ
ให้ให้กูเดากูว่าเขียวทั้งสองคนเลยปะ
เฮ้ยดาซี่เอาแช่มาเอ้ยดาซี่ดีแลกเอาแช่มาเชื่อกู จงฟังข้า
ตื้อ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 
Welcome to Arena of Valor.
ดูจากการดูแล
เนี่ย เคียวหนึ่งเคียวสองโอ้โหซิลแล้วก็เอาเคียวมาเจเซ่แล้วก็เอาเคียวมาแหมอันนี้เอาเคียวมาทุกคนเลย
กูบอกแล้วจะเก่ง
เคียวทุกคนเลย ออกทับอะไรดีวะ เปิดแบบแล้วกันอยากวิ่งอยากวิ่ง
Detective Alice, on the case.
รู้จักสตันชี้เกมปะ เอามัน เนี่ยสตันชี้เกมปะไอ้โนเอิร์กยัดเอิร์กงัดว่าวกูเห็นโอ้โหจบกัน
เย่
<laughs> อ้าว
มันจะหมดแล้วว่ากูเลยรีบ สีเขียวจะหมด
จบเลยชีวิต สตาร์ทหนึ่งที โอ้ตัดธนูอ่ะ หมายถึงกูก็ออกละ เปลี่ยนกรรมเปลี่ยนแป้นแป๊บ
Where's the candy at?
บอสสวัสดีเพื่อน
ไอ้แชมป์มือมึงมีอะไรเรื่องๆด้วย
ออก ออกตัด ออกตัดฮีนเองออกตัดเฮียไอผีเสื้อไง ปิ้ว ผีเสื้อสโลปิ้ว ปิ้ว ปิ้ว
เฮ้ย
ติคือ โอ้โหเป็นมีมไหมเนี่ย บอกเลยว่าคลิปในช่องกูมันจะมีแต่มีม อย่ามึงดูคลิปคอมเพนนี่กูมึงจะเห็นความเป็นมีม
La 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 la.
แชมป์ไปไปให้หน่อยดิไอ้ นั่นน่ะ
ไม่มีตังค์
แปดร้อยสี่สิบ
ไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์
An enemy has been defeated.
กูขอของมึงเยอะมากเลยแชมป์
ไม่มีตังค์
Gotcha!
มันสโลว์จังอะ ป่ามันจบไหนวะ
กูขอของมึงทุกอย่าง
ป่ามันจบไหนวะกูไม่ได้ดูอะป่าจบล่าง
ล่างล่าง
สตาร์ทแล้วจ้าสตาร์ทจากสวรรค์
An enemy has been defeated.
ข้า มาเพื่อฉันมีเอ อี โอ้มันวิ่งมัน พาสซีฟวิ่ง เออมีมีแช่
อารัมมันเข้า
พระเจ้า มึงจะตายแล้วกูห้ามเหมือนกัน
เฮ้ยปลา ปลาหมาปลาหมาไป
สตันจากสวรรค์ไม่โดน
An ally has been defeated.
มี มีฮีนมีฮีนมีฮีนบิวกลับมาหน่อยโอ้
An enemy has been defeated.
แหกวะน่ะ
เฮียไล่เมื่อกี้เราไล่ปลาเป็นแครี่เลยนะเว้ย
I hide.
แครี่ซัพพอร์ตไล่ป่า
You
เป็นกูกูวิ่ง <laughs> เมื่อกี้สตันจากสวรรค์เราไม่โดนนะทุกคนเสียดายถ้าเราตันบนถ้าเราตันโดนนะน่าจะได้ เมื่อกี้มันเข้ามันลึกมาก ตันจากสวรรค์ โอ้โหเนี่ยได้ท่าละได้ท่าใหม่ละท่าหนึ่งคือท่าสตันจากสวรรค์ โอ้โดนแช่สตันจากสวรรค์ยังตี มีอันตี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 
Ultimate is ready.
ไปหนึ่งทีสตันไปอีกรอบหนึ่งโอ้โหสตันจากสวรรค์ นี่ใบจากอะไรใบจากนรก
อ๋อบอก
ไม่ต้องพามัน มาเราพาหมีวิ่งกัน โซนโซนโซนทุกคนนะโซนก่อน โซนโซนมาตัวโซนนะ
หลัก
โซนโซนไกลมากเลยเดินนี่เรียกโซนเล็กๆเรียกโยน สตันจากสวงสวรรค์สตันไปหนึ่งที เจ็บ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 โปรยิงแรงกว่านะทำไปเล่นไป นะครับไอ้นี่เราแรงกว่าแน่ๆ นี่แหละ ชน ใบจากสวงสวรรค์เดี๋ยวสตันจากนรก มีฮิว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  กลับบ้านได้ไหมเนี่ยอยากกลับบ้านอ่ะ ไปโซนนะสตันจากสวงสวรรค์ไปแล้วโอ้โหวันนี้สตันสุ่มๆยังโดนเลย เฮ้ยมอส มอสสตันจากสวงสวรรค์ไปแล้วมอสโอ้โหไม่โดนขอโทษอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเฮ้ยรอรอรอสวยสวยมีฮิวมีฮิวมีฮิว นี่ฮันแน่ อุ้ยอุ้ยนี่อะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยทำไมด้วงไม่มี damage เลยวะ
ดวงโดดไม่โดน วะ เดี๋ยวกูตัดต่อกูเห็นเองแหละในดวงมี damage เต็มเลือดเต็มเลือดเต็มเลือด ถ้าตอนเมื่อกี้ stun โดนนะน่าจะได้ค่าทุกคนเรา stun ไม่ไม่โดน โรมมิ่งจากที่เราไม่ได้จับมาประมาณอ่าเจ็ดสิบเก้าล้านปีทุกคนดูว่าเรายังโหดอยู่นะ
แปลก
พาซิลวิ่งแป๊บวิ่ง วิ่งไปเร็ว carry เรากำลังจะโดนฆ่า เราจะต้องปกป้อง carry ให้เราก็ได้พูดแล้วเนี่ย stun จากสวงสวรรค์ระวัง stun อารัม มึงจะไซส์หลบไปหรอ โอ้ ใบสามใบสาม stun ไม่โดนจบแล้วชีวิตกู stun ไม่โดนคือจบเลย
ยอดเลย
กูจับกูต้องจับกูต้องจับ นี่มึงจับอลิผู้นี้เหรอ
อุ้ยเจ็บ
ไม่เห็น
เจ็บแล้วนะเจ็บแล้วนะไมโอ
ไม่เห็นวิเมื่อกี้ไม่เห็นวงอารัมด้วยเนี่ยไม่มีไอ้ฮาวีมีไว้ฮาวีมีไว้เอาป่ะ
Is not ready.
เอาป่ะฮาวีไว้ รอมันกิ้งรอมันรอมันโง่รอมันกิ้งมาก่อน ห้าป่ะมันห้าป่ะมันห้าป่ะห้าดิ บอกไปห้าไม่เคยห้า อ้าว อ้าวไม่กลับบ้านกับช่องจ้ะพี่หนู เลเซอร์อุ้ยโดนลาด ตรงกลางเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยตรงกลางเออโดนว่ะโอ้โหท่าสองสวยตอนนี้ยังไง ยังไงอย่าไปรับแป๊บนึงอย่าไปช่วยอย่าไปช่วยอย่าไปช่วย
Your team has destroyed a tower.
ชิ้นแรกเราจะขึ้นเป็น
ช่วงมันแกะไม่ได้คือมันไม่อยากแกะวะ
ช่วงช่วงมันได้มึนๆข้างล่างมีปัญหาอะไรปะมาช่วยละ
Detective Alice,
เดินมา
ไม่มี
Gotcha!
ทำอะไรเพื่อนกู เขาเรียกไล่เขาเรียกไล่อันติกูดาวไวอันติกูดาวไว
ไม่เล่นกับมันเลยกูนี่มันยังเดินเลย
นี่อะไรสุดยอดจริงมึงคนทำ เฮ้ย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 
Onslaught.
ร่วงมา
เฮ้ย
อ่าแต่
อืม
An ally has been defeated.
กูจะ เข้าไปอยู่นะแต่เมื่อกี้ดวงมันมากูเลยหันจะมาช่วย
เอาล่างแตก
ตับตับเลยเออตับเลย
Where's the candy at?
เคคลิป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  ดวงตามหลังดวงตามหลังกูมาตามมาไม่ตามไม่ตามไม่ตามอุ้ยตรงกลางโดนว่ะ มอสมาไหนวะมอสคลิปไป ไวเลตเลยลงล่างนะ
ร่วงอยู่ไหน
ดวงอยู่ข้างบน
โอเค
Bloodbath.
ใบจากสวงสวรรค์อุ้ยโดนตัวหนึ่งโดนขาโดนขาไวเลต
La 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 la.
ใบจากนรกไม่ใช่เหรอจริงมันต้องเป็นสตันจากสวงสวรรค์วิ่งคือมาแล้ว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  โถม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 ไหมโถมไหม ดวงดวงดวงสตันจากสวงสวรรค์นี่แน่เดี๋ยวไปหนึ่งที
เฮ้ยสตันสองก็มาวะ
เช็คแมปเปิดพุ่มเปิดพุ่ม
Retreat!
ตันตันนี่มันฟาดแล้วกูวะตอนนี้
I hide.
<laughs> เรียกว่ามีเยอะแจกแจกแจก ในการให้ในการน่ะ เฮ้ยนี่ดูสตันสุ่มยังโดนมึงก็โดนสามห้าก็ให้เหรอเพื่อน
เฮ้ย
มีฮีนมีฮีนมีฮีน ไม่เอาเหรอ
อุ้ย วางวงยังสวย เลือดแค่นี้แล้วอยู่มานานเกินไปละ
โอเคโอเคโอเคตอนนี้ cooldown เราอยู่ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์นะทุกคนเราจะขึ้นเป็นตัดเลือดนะเพราะตอนนี้เรามี ตัวต้องตัดเลือดสองตัว นี่มันน่า พี่ดีธรรมดาแรงนะเว้ย เฮ้ยซิลมึงอะไรขนาดนั้นวะตาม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 เพื่อนเข้าเราต้องตามสามสองยังไงหรือยังไง ตายปะนี่กูตายปะนี่ ช่วยด้วยตามไปแล้วอู้ไม่โดนกลับบ้านแล้ว
เฮ้ยมอตอสหายมอตอสหาย
อู้ยก็มีก็มีฮะ
มอตอสหายไปไหนไม่รู้ รออยู่
เออ
An enemy has been defeated.
อย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับฉันฉันเป็นอลิสผู้น่าผู้น่ารักฉันจะไม่ตายทีนี้สกอร์เราเป็นนักแข่งนะทุกคนถ้าเราเติมตัว X สักตัวข้างหลังสกอร์เราก็จะเป็นนักแข่ง ไม่มีใครรับมุกสักคนเลยสกอร์ตอนนี้
On the case.
ศูนย์เจ็ด
Legendary!
เงียบกิ๊บ โอ้โอ้โอ้แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ <laughs> แบตจะหมดจ้าอีนั่งเงยหน้าขึ้นมาดูจอก่อน โอเคเล่นต่อได้หูฟังผิดข้าง
Everyone needs Alice.
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว แบตหมดแบตหมดทุกคนแบตหมด อืม แบตเหลือแปดเปอร์เซ็นต์เมื่อกี้ <laughs> เกือบแล้วเกือบแล้วโอ้ซิ
เฮ้ยไอ้ซิวมันเอาจังวะ
ซิลเราโหดเกินอ่ะ ดูของซิลดิ หูโอ้โหบอกเลยว่าแรงมาก
Shut down!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรเพื่อนกูมีฮีนมีฮีนมีตันมีตันฆ่ามันฆ่ามันทำอะไรเพื่อน ทำอะไรเพื่อนกู
เย็นก็ถึกเกิน
ทำอะไรเพื่อนกูฮะฮะฆ่ามันฆ่ามันเออนั่นแหละ
Enemy has been defeated.
มาทำไมมาทำไมมาทำไมฆ่ามันนี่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  ฆ่ามันสตันแห่งสองสวรรค์ใบทีถ้ากูได้ถ้ากูได้คิวนะนี่ เฮ้ย
Your team has destroyed a tower.
โอ้ ตัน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 หนึ่งทียังไงมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วเพื่อนเพื่อนยังไงเพื่อนยังไง รับป้อมหนึ่งทีสวยสวยงาม
An enemy has been defeated.
ออกมามารับรับ รับอยู่รับอยู่โอ้ยอดซิวเราแบกอะไร ใบไปหนึ่งทีโอ้โห
Your team has destroyed a tower.
มาจับไป นี่ลิสน้อยผู้น่ารักของเรา
An enemy has been defeated.
การ support อย่างประมาณนะทุกคน
Kratos has been defeated.
นี่เราไฟไปแล้วครึ่งหนึ่งนะ นี่เราจะไม่กลับทุกคนเราจะเป็นเหยื่ออารมณ์เราจะให้ทุกคนให้เขาหิวแล้วมาฆ่าเรานะแต่เรามีเพื่อนซ้อนข้างหลังอยู่ มีเปิดแมปใช้มั่งก็ได้กูเนี่ย
I hide, you see.
ทำตัวน่ากิน มาฆ่าฉันสิ
Your team has destroyed a tower.
มาฆ่าฉัน โอเคนี่เราจะขึ้นเป็น เอจีแล้วกันนะทุกคนเอจีไหมหรือฟอร์ตี้ดี ฟอร์ตี้ไหมเพื่อน
ตีฟอร์ตี้
Keep an eye on
เฮ้ยทำอะไรเพื่อนกูใบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูโดนกูโดนกูโดนเฮ้ยมันใบกูใบกูใบ
โดดี้ไม่กล้าเอาเลย
มันไม่มันโดนใบกูมันโดนไม่หรอ ตัวน่ากินมันตัวน่ากิน ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ไหนน่ะ
An enemy has been defeated.
เขา ทำอะไรอ่ะเขามาดู มีฮิวนะมีฮิวมีทั้งอันติทุกอย่างเลย
Is ready.
มีโซแล้วตามไปสองตัว ยอดโซนทำไมวะป้อมเอาไปได้เฮ้ยมันหิวอ่ะเฮ้ย
Ultimate.
โอ้จับ เลยโอ้ยตาย มีมีมีส่งพลังไปแล้วส่งพลังไปแล้ว ส่งพลังไปแล้วไปไปถึงทียังไงเข้าไหมเข้าไปแล้วยังไงเพื่อไม่ถึงขาสั้นเกินไป ลาก่อน
อืม
หมดหลอด จุดได้ปะ วิ่งมาหนึ่งกันเลยนะ สัญญาสวรรค์ใบหนึ่งทีวิ่ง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  ยังไม่วิ่งอีก วิ่งวิ่งวิ่ง มีใบมาสวรรค์มีใบกันนรกแล้วก็สัญญาสวรรค์ อะไรวะเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องเลยนะ
พูดซับเลย
เขาเรียกอะไรใบจากสวงสวรรค์แล้วก็เอ้ยอะไรวะเฮ้ยมะพร้าวเกิด วิ่งวิ่งวิ่ง บัฟฟ้ากลับบ้านก่อนนะนานแล้วกัน เรียกอะไรสถานจากสวงสวรรค์แล้วก็ใบจากนรกและ skill พาเพิ่มวิ่งสุด น่ารัก เห็นปะการตั้งชื่อ skill ของกู ยอด เอาหมอไปดิ มาปล่อยอย่างนี้แหละ ต้องลีลา เร็วเพื่อนรออยู่ ริว ลีลาทำไมรอเนี่ยรอพาวิ่งไปด้วยกัน อะไรก็ต้องวิ่งไปด้วยกันขอได้ปะคิมไม่ให้กู ขี้งกว่ะ
ได้
เต็มเลยตัวหนึ่งแหวนไม่มีไม่มีแหวนไม่มีแหวนเอ้ยไม่เลยไม่เลยมันยืนนิ่งกันนะเอาดิ ขาหนึ่งทีโอ้อันตีเมต
มันยืนอะไรวะ
โอ้อลัมตายว่ะทุกคนโอ้โหแบบนี้ยังไง
โอเค
ด้านล่างเอ้ยมีฟอร์ตี้แล้วมีฟอร์ตี้แล้วเราขึ้นเป็นเอจินแล้วกันทุกคนเราจะได้ลดคูลดาวน์รัวๆเรียกว่าโยนใบทั้งมีทั้งมัน
Where's the candy at?
ใบแล้วเข้าแล้วยังไงใบแล้วหนึ่งทีอันตีเข้าไปใบสองรอบกูกำลังจะตายกูกำลังจะตายกูไม่ตายใครคามีคามีห้าใครคามีคามีห้านั่นแหละสาดเข้าไป
มาตอนไม่ได้กลับบ้าน
สาดเข้าไปสาดเข้าไป นั่นแหละก็โดนผลักผลักผลักมีใบมีใบใบ โยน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 เอาดูดิตามไม่โดนเอ้ยตายตาย อ้าว มายิงป้อมแล้ว
โอ้
สนุกกันจ้าไอ้ตรงนั้นน่ะสนุกกันจ้า
มาตอนไม่ได้กลับบ้าน
สนุกกันเหลือเกินอะไรไม่รู้แต่กูจะตาย นี่
องค์บ้านไม่ตีเลย
เห็นไหมเป็นซับระดับจักรวาลเลยนะเว้ยเห็นไหม สุดยอด support แต่ไม่ให้ เอ็ม วี พี <laughs> โอ้ซิลเต้นดับสเต็ป โอ้ กดไลค์ห้าลิตรเร็ว ไหมศูนย์ศูนย์สิบห้า ดู ดู ศูนย์ศูนย์สิบห้าเลยนะเว้ย ดี
มาว่ะ เมนเมนอลิสเก้า
ใช่ว่าตัวที่แบบว่าโดนมึงไล่มึงให้กูไล่เล่นตัวเนี้ยแล้วกูก็เล่นโหด
ตัวซึ่งเป็นแชมป์ เนี่ยอะไรคลิป